ลูกมีแฟนเนี่ย เริ่มคบกันเนี่ย จอยปรับตัวเยอะ ถ้าจอยไม่ปรับตัวลูกคงจะไม่มีแฟนนะเพื่อนๆคงจะไม่ต้องมีครอบครัวกันพอดีจริงไหม เพราะว่าถ้าจอยไม่ปรับตัวตั้งแต่ตอนนี้ ต่อไปจอยก็ต้องปรับตัว ความคิดของจอยนะ ยอมรับ ถ้าเขาคบกันนานจนแก่จนเฒ่า ได้อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเขาก็เหมือนลูกเราคนหนึ่งก็ต้องคิดอย่างนี้พยายามคิดอย่างนี้ไงแต่ว่า จอยพูดกับพี่สายมันยากนะจอย <laughs> มันยากสำหรับจอยแต่ว่า
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน ดูดอกโบตันจอยบานแล้วเพื่อนๆเอ้ยกลิ่นหอมอ่อนๆนี่ หอมหอม ปีนี้ดอกไม่ใหญ่จ้ะทุกคน ดอกไม่ใหญ่ เท่าทุกปี ทุกคน นี่อันนี้ก็งามเห็นไหมเนี่ย จอยถ่ายให้ทุกคนดูจ้ะเพราะว่าบางท่านก็อยากเห็นเนาะเพราะว่า จอยได้ถ่ายของจอยทุกปีทุกปีเนาะถ้าไม่ได้ถ่ายปีนี้เดี๋ยว ทุกคนจะถามว่าไม่เห็นปลูกดอกไม่เห็นถ่ายดอกโบตันเลย มันเดี๋ยวมันก็ร่วงจะเดี๋ยวมันไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆก็เลยมีโอกาสถ่ายก็ถ่ายซะอันนี้ดอกโบตันสีแดงจ้ะ อันนี้เดี๋ยวก็ร่วงนะ เดี๋ยวก็ร่วงโรย อันนี้สีนี้สวย เนี่ยจ้ะ ปลูกประมาณนี้แหละทุกคน แต่อันเนี้ยทุกทีโอ้ยงาม ปีนี้อะไรก็ไม่งามจะในสวนจอยน่ะ เดี๋ยวนี้อะไรก็ไม่งามในสวนจอย ไม่ค่อยมีอะไรงาม ดอกไอ้คาร์เนชั่น กำลังแบบบานจ้ะทุกคนนี่ คาร์เนชั่น ปีนี้รู้สึกว่าดกอยู่ แต่ว่าไอ้เพลี้ยไฟมันลงเนี่ยจอยเอาน้ำยา ไอ้นี่มาฉีดมันอะนะมันก็เลยออกไม่ไหม้เพลี้ยไฟลง อันนี้กำลัง ดอกกำลังไอ้นี่กลับขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่แหละประมาณนี้จ้ะสวนน้อยๆ โอ้เพื่อนๆเลยผมงอกไหม โอ้โห บ่งบอกเลย อายุขนาดนี้เนาะ <laughs> ไม่ได้เกิดมาแบบ ไม่ใช่แบบว่าจะเกิดมา3-4 ปีเพื่อนๆมันต้องใช้ระยะเวลาในการเกิดนานละ มันถึงหัวงอกขนาดนี้เพื่อนเอ้ยอายุเป็นเพียงตัวเลขก็จริงอยู่ แต่ว่าทำให้หัวงอกด้วยนี่ไม่ไหวเนาะ46 ปี หัวงอกได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะ กำลังอุ่นกับข้าวกินจ้ะนะ อุ่นกับข้าวกิน น้องแอนก็ซักผ้าคุณหนูอยู่เพื่อนๆแดดมันออกวันนี้แดดออกฝนไม่ตกเหมือนเมื่อวาน แดดออกแล้วก็ ลมแรงจะกลับมาหนาววันนี้ 14 องศาจ้ะนะกลางคืนก็จะหนาวกว่าเดิม ประมาณ 5-6 องศาเพื่อนผักจอยก็แบบนะ เป็น ผักไทยใจต้องสู้และอดทนกับสภาพดินฟ้าอากาศหนุนเด้เขาอะ วันนี้ก็เนาะ เนาะจอยนี่รู้สึกแบบต้องปรับตัวเยอะมากเลยเพื่อนๆนะปรับตัวเยอะมากใครล่ะอันดี้
Yeah.
มานี่สิคะ นะพูดเพราะด้วยนี่มานี่สิคะเสียงบอกมันมานี่ที่ไหนนะสวัสดีครับเนี่ยมา มาจะเรียกสามีก็มามาที่รักมาสวัสดีครับคนอุ้ยอยู่สวยนะอันนี้ look
I know.
Look young fresh.
I need a shave and a haircut. Can you cut me outside?
โอเค ได้ได้ เออฉันจะต้องโกนหนวดแล้วตัดผม เธอตัดผมฉันหน่อยได้ไหม หลังเลิกงานจะให้จอยหลังจอยเลิกงานอ่ะ เออนายก็ให้จอยตัดผมโอเคได้ที่รักได้เดี๋ยวจะให้ทำให้หล่อเลย
What?
เออหล่อ <laughs> ได้ยินไหมหล่อไปไกลขนาดไหนหล่อยังรู้ตัวอีกแล้วจอยจะเล่าให้ฟังทำไมจอยต้องปรับตัวเยอะเพื่อนๆปรับตัว ปรับตัวเองนะไม่ได้ปรับตัวไม่ใช่ว่า ปรับตัวยอมรับในสิ่งที่ว่าเราไม่เคยแบบ เราไม่เคยทำอ่ะเพื่อนๆนะต้องปรับตัวหลายอย่าง เดี๋ยวรอให้พวกเขาออกข้างนอกกันก่อนเดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังเสียงบอกว่าต้องตัดผม skinhead เนาะ darling
Yeah.
Beard you go very quick.
I know.
หนวดก็ยาวเร็วมาก I know เสียง บอก
That's white.
ไม่สวยเหรอ
Yeah.
You know what is สวย mean?
Beautiful.
ฮะ
Beautiful.
Beautiful สวย เออ รู้หมดเหรอเพื่อนๆคำว่าสวยนี่แปลว่า beautiful หล่อล่ะ What หล่อ mean?
Pretty.
No, หล่อ it mean
Good looking.
handsome อันเด
Handsome.
ไปทำงานบ๊ายบายยัง bye bye FC ยัง
Bye bye, FC.
Bye bye FC คุณ
Bye bye, George. Oopsie.
จุ๊บจุ๊บสิเสียงบอกเพื่อนๆว่าโอ้ยนะไป bye bye แอนดี้ Have a good day. Bye. มาจ้ะกินข้าวเช้า จอยจะกินข้าวไม่เยอะนะเดี๋ยวนี้เพื่อนๆ กินข้าวเวลาเดียวนะที่มีข้าวมีแป้งอะเวลาเดียว บางวันก็จะไม่กินเลยนะจอยทำมาอย่างนี้ได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วเพื่อนๆแต่ว่าจะเน้นกินกับเยอะๆพวกผักพวกเนื้อพวกไข่อย่างเงี้ยเยอะๆจ้ะนะแต่ข้าวนี่จะข้าวหม้อเนื้อหุงอะจอยกินได้7-8 วันจ้ะ <laughs> คนข้างบ้านเขาเดินอาจจะมาคุยเรื่องน้องแอนต่อ เรื่องนะทำไม จอยเนี่ยคือจอยอะต้องปรับตัวเพื่อนๆเพราะว่าจอยอะเคยชินที่ว่าบ้านจอยอะ <coughs> ไม่เคยมีใครเข้าเข้าออกออกอย่างที่บอกอะเนาะจอยอะเป็นคนที่แบบว่ากลัว กลัวคนที่มาวุ่นวายบ้านจอยอะเพื่อนๆจอยเป็นคนที่แบบหวงหวงพื้นที่นะแต่เราจะมาหวงตลอดชีวิตมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าลูกมันก็ต้องมีแฟนมีลูกมีหลานพากันเข้าออกบ้านเราอยู่แล้วจริงไหมอันนี้แต่จอยนี่แหละต้องปรับตัวจ้ะนะสำหรับพี่แอนดี้ก็ปรับอยู่จ้ะแต่ก็ไม่เท่าจอยไงจอยนี่เป็นคนที่แบบพูดไงจอยอย่างนั้นเพื่อนๆก็จะเห็นเพื่อนฝูงมาบ้านจอยเยอะแล้วเพื่อนๆจอยรู้จักคนเยอะแต่จอยไม่ค่อยให้ใครมาบ้านหวงพื้นที่ แบบว่า
คือบ้านอะคือเป็นสิ่งที่เรารีแลกซ์อะเพื่อนๆเราจะอยากจะทำอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ถ้ามีคนอื่นเข้ามาการทำอาหารของจอยบางทีก็เกรงใจเขาอะ ใช่อยู่เขาไม่ได้มาอยู่กับเราแต่เขามาบางทีเขาก็มาเจอกันบ่อยใช่ไหมล่ะมาหากันมันเป็นแฟนกันแล้วมันก็ต้องมาตอนไหนมันก็มาอย่างเงี้ย ทีนี้จอยก็คือจะรู้สึกแบบ นิสัยจอยเป็นคนที่ว่า เป็นคนขี้รำคาญเอาง่ายๆใครรู้นิสัยจอยจอยเป็นคนขี้รำคาญไม่ชอบให้ใครมาแบบ วุ่นวายอะนะ คือตั้งแต่ลูกมีแฟนเนี่ย เริ่มคบกันเนี่ย จอยปรับตัวเยอะ ถ้าจอยไม่ปรับตัวลูกคงจะไม่มีแฟนนะเพื่อนๆคงจะไม่ต้องมีครอบครัวกันพอดีจริงไหม เพราะว่าถ้าจอยไม่ปรับตัวตั้งแต่ตอนนี้ต่อไปจอยก็ต้องปรับตัวความคิดของจอยนะ ถึงมันจะยากสำหรับจอยแต่ว่า เนาะมันก็ต้องปรับตัวเพราะอนาคตข้างหน้ามันก็ต้องมี เผื่อเขาอยู่ด้วยกันจนมีลูกมีเต้าเขาต้องพาลูกพาเต้ามามันก็ยิ่งแบบ ไอ้นี่ไปกันใหญ่ยิ่งแบบ มันเหมือนก็ยิ่งแบบว่าบ้านก็จะ แบบมีคนเข้ามาเยอะอะเพื่อนๆจอยไม่รู้จะใช้คำไหนนึกไม่ออก เนาะ มันก็ต้องปรับตัวจ้ะยอมรับ ถ้าเขาคบกันนานจนแก่จนเฒ่าได้อยู่กันจนแก่จนเฒ่าเขาก็เหมือนลูกเราคนหนึ่งก็ต้องคิดอย่างนี้พยายามคิดอย่างนี้ไงแต่ว่า จอยพูดกับพี่สายมันยากนะจอย <laughs> มันยากสำหรับจอยแต่ว่าจอยพยายามดีที่สุดจ้ะ พยายามทำให้ดีที่สุดแต่ว่า เขาจะมาอะไรนี้เขาก็ถามน้องแอนเขาก็ถามก่อนอย่างเงี้ย มาได้ไหมก็มาได้จอยก็ว่าอย่างนี้เนาะมาได้ เพราะเขาคบกันแล้วเพื่อนๆ เพื่อนๆก็รู้อยู่ว่าน้องแอนก็ไม่เคยคบใครเนาะ ถ้าเรา มัวแต่มาหวงความเป็นส่วนตัวลูกก็คงจะไม่ได้ผัว ลูกจะคบกับใครก็ไม่ให้ใครเข้าไม่ให้ลูกเอาเข้าบ้านงี้มันก็ไม่ใช่เนาะดีที่เขาแบบว่าเข้าตามตอกออกตามประตูเพื่อนๆเนาะไม่ใช่เขาแอบไม่ใช่ว่าเขาแอบคุยกัน แอบคบกันอย่างเงี้ย เขาก็มาแบบว่า คือพูดง่ายๆคือเขาก็ทำตามแบบ ตามระเบียบที่ว่าเขาต้องทำมาเพื่อนๆ เข้าตามตอก ออกตามประตูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเขาพูดใช่ไหมพูดผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย นั่นแหละเราก็ต้องยอมรับไปจ้ะเพราะว่าไม่มีใครหรอกที่จะ ไอ้นี่ ห้ามคนนู้นคนนี้เข้าบ้านห้ามแฟนลูกเข้าบ้านห้ามหลานเข้าบ้านเป็นไปไม่ได้เนาะพูดถึงอนาคตภาคหน้า ก็ต้องยอมรับอะจ้ะ เขาชวนพวกจอย เมื่อวานกลับมาจากทำงาน อันนี้ก็กลับมาจากวิ่ง น้องแอนเขาก็ทำกับข้าว กินของเขาเองนั่นแหละ เขาก็คุยกันวิดีโอโทรคุยกันเดี๋ยวนี้สองคนนี้คุยกันทุกวันนั่นแหละ แต่ว่าไม่ได้คุยกันเสียงดังนะเขาก็จะรู้ว่าเราไม่ชอบเสียงดังเขาก็จะคุยวิดีโอคอลกัน น้องแอนก็ทำกับข้าว ไอ้ฝั่ง แฟนก็ทำกับข้าวเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันนะคือว่าโทรหากันวิดีโอคอลเห็นกันนะ ทำกับข้าวพร้อมกัน แล้วตอนกินก็มานั่งกินพร้อมกันเพื่อนเออน่าสงสารชาติ นะนั่งกินก็ไอ้คนนี้ก็ตั้งกล้องนั่งกินนั่งคุยกันไอ้นี่ก็นั่งกินของอาหารของตัวเองไอ้นั่นก็นั่งกินอาหารของแกไอ้นั่นก็กินสลัดไอ้นี่ก็กินสเต็กนางหั่นเราเข้ามาพอดีเขาก็สวัสดีนั่นแหละในกล้องอ่ะนะ say hello เรา ทีนี้จอยได้ยินคำว่าเขาจะไปเดินตรงไอ้ยอกเดลยอกเลวที่ไหนก็ไม่รู้แหละ เขาเอ่ยปากชวนแอนดี้กับจอยว่าจะไปด้วยไหมไม่ใช่ลูกเรานะชวนอะไอ้ตัวแฟนลูกอะชวน ไปเดินกับพวกฉันไหมอย่างเงี้ย โอ้แอนบอกว่าเขาไม่เคยชวนใครนะขนาดแม่เขาพ่อเขาเขายังไม่เคยชวนไปเดินนะอันนี้จะชวนพวกจอยไปเดินด้วย รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่ รู้จักเข้าหาผู้ใหญ่อยู่ทุกคนแต่ว่านางอ่ะ น้องแอนบอกว่าน้องแอนก็ไม่เล่นเฟซนะ อินสตาแกรมนางก็ลบออก น้องแอนจะเป็นอย่างนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วนางจะไม่ค่อยชอบเล่นเฟซ ไม่ค่อยชอบเล่นโซเชียลเท่าไหร่นางลบมานานแล้วเฟซเนี่ยนางไม่ชอบ อินสตาแกรมนี่ก็บางทีก็ลบออกนางก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไอ้ทางแฟนก็ไม่ชอบไม่มี Facebook ไม่มี Facebook ไม่มีอินสตาแกรม แฟนน้องแอนไม่มีนะเขาไม่เล่นเขาบอกว่ามันไม่ใช่ชีวิตที่แท้จริง ก็ เหมือนแอนดี้บางทีเขาก็เล่นมั่ง Facebook เล่นไปบางครั้งบางคราวเขาเบื่อหน่ายกับ ในออนไลน์เขาก็ปิดใช้ประมาณ ว่าหลายเดือนอยู่ บางทีก็เกือบปีพี่แอนดี้อ่ะ แต่พอใหญ่แกเดินนี่ก็จะตัดต้นไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <coughs> นั่นแหละ ก็เลยมานั่งเล่าให้ฟังตัวปัญหาก็คือตัวจอยเองนี่แหละคือแบบทำใจแบบ ให้คนเดินเข้าออกบ้านนี่คือ ต้องปรับต้องทำไม่ได้ต้องทำไม่พูดว่าทำใจเพื่อนๆพูดง่ายๆคือเปลี่ยนนิสัยตัวเอง ปรับเปลี่ยนให้มันเข้ากับลูกกับเต้ากับแฟนลูกได้ เนาะ เขาก็เข้าออกเขาก็เข้า ออกเขาก็เลย เข้าตามตอกออกตามประตูนะไม่ได้หลบๆซ่อนๆที่จะคบกับลูกเราอย่างเงี้ยเพื่อนๆเรานี่แหละคนที่จะปรับตัวไม่ใช่เด็กๆเนาะเด็กๆเขาก็รู้กาลเทศะอยู่ เขาก็ไม่ได้ว่าจะเสียงดังเขาก็ไม่ใช่ว่าจะแบบมาปาร์ตี้เขาก็อยู่กันมุ้งๆเงียบๆเงียบๆของเขาอะแฟนน้องแอนเขาเป็นคนเงียบๆเขาชอบเงียบๆเพราะว่าตอนที่ว่าบ้านที่เขาเช่าอยู่ลีดอ่ะเขาอยู่กัน5คนเพื่อนๆมันเสียงดังปาร์ตี้อย่างเงี้ยเขาเบื่อไง เขาก็เลยแบบว่า บ้านจอยเขาเงียบไง นางชอบ แต่บอกว่าชอบก็ห้ามย้ายเข้าอยู่ที่นี่จอยไม่สามารถที่จะมาจ่ายค่าให้คนมาอยู่ ได้อะเพื่อนๆถ้าเขาอยากจะนั่นเขาต้องหาที่เช่า เป็นหลักเป็นแหล่งไป เขาจะมาอยู่กับเราเลยมันเป็นไปไม่ได้จ้ะนะจะบอกไว้ก่อน บางคนถามว่าทำไมไม่ให้เขามาอยู่เลยอยู่ไม่ได้จ้ะนะพวกจอยก็ต้องการ พื้นที่เป็นส่วนตัว ถ้าเขาอยากจะอยู่กันด้วยกันจริงๆแบบว่าวางอนาคตแบบว่าอยากมีพื้นที่เป็นของตัวเองก็ต้องหาเช่า หาที่เช่าอยู่ของพวกเขาเอง มาอยู่กับพวกจอยเลยไม่ได้ ถ้าไปไปมามาได้อยู่ จะมาบอกว่าให้เขาอยู่แล้วให้เขาช่วย ออกค่าเช่า มันไม่ใช่แค่ค่าออกค่าเช่าเพื่อนๆพวกจอยต้องการเป็นส่วนตัว ต้องการเป็นส่วนตัว นะต้องการแบบมีบ้านเป็นของตัวเองไม่ต้องการ อะไรแบบวุ่นวาย มากมายคนเราถ้าอยู่ด้วยกันทุกวันมันก็ต้องมีเรื่องทะเลาะกันแหละพูดง่ายๆเถอะแม่กับลูกยังทะเลาะกันเลยนะภาษาอะไรเนาะ มันก็ต้องมี นู่นนี่นั่นอะไรฉันออกเยอะฉันออกน้อยค่าน้ำค่าไฟไอ้นู่นไอ้นี่ คือมันก็ไม่ใช่เป็นส่วนตัวเพื่อนๆคือถ้าเขาแบบว่ามีเงินก็ให้เขาแบบคบกันจริงจังเหมือนกับว่าจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอะนะให้เขาแบบ ไปหาที่เช่าเขาก็จะไปหาที่เช่ากันเองนั่นแหละแต่ตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะ แค่คบกัน นั่นแหละทุกคนมาเล่าให้ฟัง โอเคยังไงจอยก็ขอตัวลาก่อนจ้ะทุกคนบ๊ายบาย